สวัสดีครับอยู่กับช่องโฮมฮัก Channel คือเก่าครับ พ้อกันมื้อนี้วันหยุดวันเสาร์ วันเสาร์ที่ยี่สิบหก สิงหาล่ะครับ สิงหากรกฎาสิงหากันยาเออสิงหาแล้ว มื้อนี้สิ เบิดเสบียงแล้วครับ แนวกินแนวเฮ็ดกับข้าวเบิดแล้ววันนี้ ซื้อกับข้าวกับน้ำไปซื้อผักซื้อหญ้าพุ่นน่ะ มาไปแม็คโครนำกันครับ ปลากุกเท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  ปะโทปะโท มาละ มาแม่ โอ้ยคนเบิ่งตะกล้องก่อน เออ สั่นตัว
ก็
อันนี้ปวกแดงเด้อครับนี่บ่แม่น <laughs> มาบยางพรปวกแดงเด้นี่ เป็นจั่งใด ฮอดแล้วเด้อแม็คโครเด้อบัดนี้
แมคโคร
แม็คโครบ่อวินบ่นี่
แมคโครบอวิน
จอดไสดีเรา
แมคโครบอวิน
แต่เก่าเรามักนี่ได้จอดแถวนี้
ร้านค้า หาที่จอดรถก่อน
พู้นแหล้วยายเว้าไทยก็เป็นเด้อ แม่เขาเจ้าก็ขับวนทาง
รถหลายพี่น้องรถหลายวันหยุด ไปก็มาซื้อกับข้าวกับน้ำ
วันเสาร์
วันนี้วันเสาร์
อืม <laughs>
อุ้ยรถคือหลายแท้ว่ามาเช้าก็ว่าสิบ่มีรถหลายคือเก่า
ถึงแล้วครับแม็คโคร เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันว่าเราสิได้หยังแหน่
ราคากล่องละสี่สิบบาทซื้อหนึ่งกล่องแถมอีกหนึ่งกล่องจ้า ราคากล่องละ
<laughs> เวลาเห็นหยัง มึงบักสมเขียวหวาน
นี่แม่นี่แม่เห็นบ่เห็นบ่มักส้มโอไง
โอโซนจะเอาอะไร โอโซนจะเอาอะไรใส่เบิ่งก็ดู เราจะได้หมากหยัง อันนี้จะเอาองุ่นไป องุ่นของโอโซน
บาทเยอะ
หมากใหม่หลายหลาย ผลไม้เยอะเยอะ อันนี้โซนผลไม้นะครับก็จะมีองุ่นแอปเปิ้ล มีซุอย่างมีซุแนวครับให้เลือกหลากหลาย อันนี้ก็จะเป็นโซนเนื้อสัตว์นะครับ เป็นโซนหมูโซนไก่ ส่วนมากมาแม็คโครก็สิได้นี่แหละครับ ได้หมูได้เนื้อได้ไก่ได้ปลานี่แหละครับ อันนี้ก็สิเป็นเลือกเอาซี่โครงหมูกับ ปีกไก่เด้อครับ เอาไปตุนไว้เดือนหนึ่งจั่งมาอีกเทื่อหนึ่ง สองอาทิตย์จั่งมา
กินไก่กรอบ ไก่ย่างห้าดาวด้วยครับ
โอโซนก็อยากกินนำอ้าย แซ่บบ่เฮีย
เอาใส่ปากป้อนน้องอีกดู ว่าหั้นคือกินดีแท้ว่าหั้น
ซื้อของครบแล้วครับ แดดร้อนร้อนครับมื้อนี้เอารถ อ่า เอาของขึ้นรถก่อน ก็สิได้หมูได้ปลาได้เนื้อได้ไก่นี่แหละครับ
เบิ่งแนวใด โอ้ คือบ่เห็นหุ่ง เอาใส่หม้องซั้นติ
ของแล้วเรียบร้อยพอแล้วครับ
คนก็หลายคักหลาย
คนหลายหลายมาว่าเป็นวันหยุดวันเสาร์ครับมื้อนี้ บัดนี้สิเดินทางกลับบ้านก่อน ไปพ้อกันอยู่บ้านครับ